กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านผู้ปฏิบัติธรรมที่เคารพทั้งหลาย ผมคงในพิธีกรก็แล้วกันผมก็พูดชัดไปหน่อย ผมอยู่ทางภาคใต้กลับมาที่ไปปฏิบัติธรรมหลวงตาภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงใต้ ทางจากภาคใต้เกิดเหตุการณ์ ไม่สงบเมื่อปี 48 เรารู้สึกญาติพี่น้องทางนั้นบอกว่าไม่สะดวกที่จะไป ให้หาที่อยู่ชั่วคราว ผมก็ไป วัดป่าโสมนัส โดยคุณชัชวาลคุณสมคิด ชวนไป ผมเพิ่งรู้ว่าพวกนี้มันมีกุศโลบายที่แยบยล เพิ่งรู้ที่แยบยลก็คือว่าเขาคงหลอกผมไปหรือไง ผมนึกว่าไปปฏิบัติธรรมแล้วตอนดึก คงไปฟังพระเทศน์ แล้วก็หลับไปพลาง แล้วก็ไปนอนกินอย่างสบาย ผมก็เตรียมตัวพกหนังสือไปอ่านกระป๋องหนึ่งกระเป๋าหนึ่งเป้หนึ่ง แล้วคิดว่าจะไปเขียนหนังสือสักเล่ม เตรียมของกินไปเพียบ ปรากฏว่าพอไปถึงไม่ได้ทำอะไรตามที่ ตั้งใจจะทำ หลวงตาบอกให้เดินเป็นวัด บอกให้ตื่นตี 3บอกให้นอน 3 ทุ่ม แล้วพอเวลาเรา เปลี่ยนท่าบ่อยๆ ท่านก็จะตวาดแรงๆและดังๆ แต่โชคดีผมฟัง ในซีดีและในวิทยุ เป็นชื่อผมนะแต่ชื่อคนอื่นนั้นเทป โยมผู้เบิกตากว้างๆโยมผู้มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ คิดอยู่ในเสียง ทีนี้ผมมาคุยกับพระวิปัสสนาจารย์บางท่าน จะเรียกว่ารายงานอารมณ์หรือยังไงก็ไม่ทราบ ท่านก็บอกว่า อย่าไปติดอยู่ แต่ติดอยู่ที่ศูนย์ คือผมเวลาผมกลับไปบ้านแล้วผมก็ฟังซีดีจากหลวงตา ผมยกมือได้ถึง 2-3 ชั่วโมง จนกว่าซีดีนั้นจะจบ โดยไม่เปลี่ยนท่า แต่ก็ยังไม่แพ้แต่พอซีดีจบผมก็ลุกขึ้น แล้วตอนนี้ไปติด หลวงพ่อท่านมหาดิเรก ท่านมหาดิเรกเป็นปัญญาชน ท่านรู้มาก พอท่านรู้มากแล้วท่านอุปมาเปรียบเทียบ และเปรียบเทียบเรื่องโบราณเช่นเปรียบเทียบชาวนาไถนา เปรียบเทียบช่างตีเหล็ก ซึ่งคนเดี๋ยวนี้ไม่รู้เรื่อง แต่ผมก็รู้เรื่อง ผมก็คิดไปตาม ก็ติดอยู่ ติดที่คิด แล้วก็ฟังท่านพูดตลอดเวลาการคิดนั้นเป็นวัตถุศาสตร์ การรู้นั้นเป็นพุทธะ แต่ก่อนเราได้รับการสอนมาว่า มันต้องคิดสิ ฉันมีชีวิตอยู่ เพราะฉันคิด ได้รับการสอนการคิดวิเคราะห์การคิดแบบสังเคราะห์การคิดสารพัดวิธีคิด แต่ผมไปเป็นพี่เลี้ยงงานวิจัยของเด็กๆเขาสอนให้คิด พอมาโดนก็ว่าการคิดเป็นวัฏสงสาร การคิดเป็นทำให้ไม่รู้ แต่การรู้เนี่ยมันไม่ต้องคิด มันก็เลยชักจะเขวเขว แต่พอผ่านการปฏิบัติการยกมือไปสักระยะหนึ่งขอสารภาพว่าผมเพิ่งมายกมือเป็นนิดหน่อยที่วัดแพร่แสงเทียนเมื่อไม่กี่วันมานี้ ตอนที่อยู่วัดป่าโสมนัสนั้นเดินเป็น ผมเข้าใจคำว่าเดินเป็นและยกมือเป็นนะฮะ แต่มันก็เป็นอยู่ในช่วงที่อยู่นั่นแหละกลับมาบ้านก็ยกเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง เดินก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง นะฮะก็กำลังพยายามอยู่ ที่ผมจะมาเรียน ท่านทั้งหลายก็คือว่า เรานี่นะครับ เราไม่ใช่เป็นพระ เราต้องเผชิญ โลกที่สับสนและวุ่นวาย ในวิถีชีวิตประจำวันมากกว่าพระ ถึงไม่คิดบางทีก็มีเหตุปัจจัยที่มีพลังให้คิดมาเป็นทดสอบเรามากมายมหาศาล อย่างผมจะเขียนบทกวีสักบทหนึ่ง ถ้าไม่คิดปรุงแต่งเลยเขียนไม่ได้ เพราะคิดปรุงแต่งมันก็มีอารมณ์เนี่ยเพราะในบทกวีนี่มันไม่แห้งแล้ง ดูที่พี่เนาเขียนผมขอโทษผมอนุญาตเรียกว่าพี่เนาเพราะคุ้นเคยกันมาตลอดการ ดูที่พี่เนาเขียน เมื่อผู้อาวุโสเขียนบทกวีท่านเริ่มจะบรรลุ พุทธกวีขั้นใดขั้นหนึ่ง บทกวีจึงไร้อารมณ์และค่อนข้างจะแห้งแล้ง แต่มันชี้ตรงเผงไปที่ตัวธรรมะที่แท้ๆ เพราะฉะนั้นถ้าอ่านบทกวีธรรมะของหลวงพ่อพุทธทาสก็ดี หรือพี่เนาในระยะหลังๆก็ดี เด็กๆเดี๋ยวนี้ไม่ชอบอ่าน บอกว่าแห้งแล้งไร้อารมณ์ ทีนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น ผมคุยกับล่าสุดคุยกับอาจารย์ ท่านอาจารย์สันติเรศท่านอาจารย์บอกว่า เวลาจะเขียนอะไรเนี่ยก็ตั้งใจก่อน ดูว่าเราจะสอดแทรกสาระแก่นสารสารธรรมที่แท้เข้าลงไปในสิ่งล่อนั้นอย่างไร ผมได้อุปมาว่ามันเหมือนกับยา เราวางยาที่มีประสิทธิภาพ แล้วเคลือบด้วยตัวยาหวานๆหน่อยน้ำตาลน้ำผึ้งหน่อยอย่างไร ที่อย่าให้ความหวานนั้นมันไปละลาย สรรพคุณของยา สรรพคุณของยานั้นยังมีอยู่แต่รสหวาน มันทำให้กินได้ง่าย หรืออาจจะทำให้คนติดยาตัวนั้นอีกก็ไม่แน่นะ เกียรติหมดเวลาแล้ว ผมว่าจะพูดดีหรือไม่พูดดีมาที่ไกลบ้านแล้วพูดดีผมเป็นมุสลิมเลยนะ แต่ก่อน แล้วก็มาปวารณาตัวเป็นพุทธต่อหน้าคณะสงฆ์วัดป่าโสมนัสเมื่อวันนั้นแหละประมาณวันที่ 15-16 ตุลาปี 51 นั่นแหละ แต่ก่อนนั้นผมก็ศึกษาศาสนามาบ้างศึกษาศาสนาเปรียบเทียบมาบ้าง แต่ก็ไปศึกษาเพียงแค่อ่านหนังสือ ท่องจำได้ ภาษาท่านว่ามันรู้แต่เพียงสัญญามันแค่จำได้หมายรู้ เราจำได้เราพูดได้ เราโต้ตอบกับเขาได้ เรามีวาทกรรมเรามีโวหาร จนคนอื่นก็ยอมเราเรานึกว่าท่านบรรลุแล้วเราสำเร็จแล้วในการศึกษา แต่พอมาจริงๆไม่ใช่ มันไม่ใช่ เพราะว่านั่นมันเป็นเพียงปริยัติมันเป็นตัวหนังสือถ้างั้นก็ใครท่องอริยสัจสี่ได้ทุกสมุทัยนิโรธมรรคก็บรรลุอริยสัจกันหมดทุกคนมันก็ไม่ได้เด็กๆก็ท่องได้ ผมเพิ่งมาเข้าใจคำนี้เมื่อไปบ้านหนองขาวบ้านเดิมของคุณชัชวาล เด็กๆที่บ้านหนองขาวและหลวงพ่อที่วัดรวมไปถึงผู้อาวุโสทั้งหลายนะครับ เขาทำพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น แล้วก็อธิบาย ว่าความเป็นหนองขาวเป็นอย่างนั้นจากอดีตตั้งแต่ยุคขวานหินจนมาถึงยุคนเรศวรเดินพม่าเดินทัพมาต่อสู้ที่ตำบลดอนเจดีย์ที่กาญจนบุรีนะไม่ใช่ที่สุพรรณ ยังเถียงกันอยู่ว่าอยู่ที่ไหน ทีนี้จนมาปัจจุบัน มันกลายมาเป็นคนหนองขาวที่ขยันขันแข็งเหมือนอย่างทหารของนเรศวร มันกลายเป็นคนหนองขาวที่นุ่มนวลอ่อนช้อยอ่อนโยนเหมือนกับคนมอญที่เคยมาเป็นบรรลุของชาวหนองขาวเลยครับ ผมเข้าใจคำว่ารากเหง้า ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ว่าชุมชนเนี่ยต้องมีรากเหง้า ประเทศไทยนี่ต้องมีรากเหง้า รากเหง้าของประเทศไทยก็คือศาสนา ไม่ว่าศาสนาใดแต่คงจะไม่ใช่ศาสนาที่เอาอักขระเอาคำพูดมาโต้ตอบกันคงจะไม่ใช่อย่างนั้น เหมือนที่ปณิธานของหลวงปู่พุทธทาสข้อหนึ่งที่ว่าต้องทำความเข้าใจศาสนาให้ถึงหัวใจของศาสนาอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ถ้าจับรากเหง้าไม่ได้มันก็อยู่ปลายๆจะมองไปทางไหนก็มีปัญหาหมด เพราะมันไม่ถึงรากเหง้า มองไปทางเศรษฐกิจมันก็ไม่ถึงรากเหง้า มองไปทางสังคมไม่ถึงรากเหง้ามองไปทางการเมืองไม่อยากจะพูดสกปรกรกรุงรังมากใช่ไหมเพราะไม่ถึงรากเหง้ามันจะมีปัญหาหมด ผมคิดว่าไอ้คำว่ารากเหง้าเนี่ยนะ ผมได้บรรลุธรรมข้อคำว่ารากเหง้าที่ชุมชนบ้านหนองขาวว่าต่อไปใครจะทำงานชุมชนอะไรก็ดีมันต้องลงถึงรากเหง้าที่ยกตัวอย่างเลยว่าวิธีการทำความเข้าใจวิธีการเรียนรู้ คำบางคำมันไม่ใช่เพียงท่องจำเพียงจำได้หมายรู้เท่านั้น แต่ลงลึกถึงความหมายของคำ ที่มัน ที่มันทำไปลึกซึ้งกับมันแล้วมันจะไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว มันจะอยู่งั้นแหละมันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ คงจะไม่เสียบรรยากาศนะครับถ้าผมจะอ่านบทกวีหลังจากออกไปจากวัดป่าโสมพนะ ผมก็ไปเขียนบทกวีบทหนึ่ง เด็กๆเอาไปพิมพ์ทำมือนะครับพิมพ์แฮนด์เมดลู่วิ่งหมดแล้ว ก่อนบ้านชวานี่ก็น้ำท่วมผมไปแย่งกับน้ำมาได้ไม่กี่เล่ม เป็นทำนองอย่างภาคใต้แต่ว่าอย่างภาคกลาง หลวงตานั้น ให้พับเพียบให้พับเพียบ ขาไปข้างใดข้างหนึ่ง ไม่ให้นั่งสมาธิท่านว่านั่งสมาธินั่งขัดสมาธิต่อหน้าพระนั้นมันไม่สวย ผมก็เลยเขียน ขอไปอ่านทำนองเสนาะนะฮะผมเช็คแล้วว่าการอ่านทำนองเสนาะที่เสียงมันราบเรียบมีตัวโน้ตไม่กี่ตัวเนี่ยมันเหมือนเสียงพระสวด มันจะไม่ก่อให้เกิดความฟุ้งซ่าน พับแข้งแนบขาเทียบขวาหรือซ้ายเอกองทรงกายปักเป็นหลักโลกา ดำรงสติ สิริโสภาหยุดการเสวนาหยุดการเวลาณสถานีโสฟามือวาง มือวางทาบเข่าเข้าทางอริยะขอฝ่ามือวาง ทาบเข่าเข้าทางอริยะ วิธีเรียกว่าโยธาสะอาดเปรมปรีจับจิต วิธีดูมือเอางานพลิกฝ่ามือขวา มือขวาขึ้นมาตั้งฉากเห็นริ้วรอยทุกยากเส้นวัฏสงสารยกขึ้นเพียงไหล ไม่ไกล นิพพานท่าปางห้ามมารอเปหิอาทันแล้วเลื่อนฝ่ามือลง ฝ่ามือลงละแนบตรงแนบหน้าที่ตรงกลางกาย เอวันหยุดห่วงขณะนิ่งไว้อย่างนั้นและดูมิ่งดูขวัญสติดำรงพลิกฝ่ามือซ้าย มือซ้ายและคลี่คลายยกฉากแผนที่ทุกยากหลากหลายไหลลงยกขึ้นเพียงบ่าและลดลาลดลงก่อยทาบทับลงและนั่งฝ่ามือขวามือขวาขยับกลางอกประทับว่าโอนะอุราจงบังเกิดแก้วมณีปัทมาเอกเอี่ยมอาภาเบิกฟ้าบ้านดิน
แล้วค่อยพาผายกรีดไล่ นิวรณ์กรีดไล่นิวรณ์ง่วงเหงาเงานอนตัดตอนไปสิ้นและตรงมือมันไว้ห้ามกามราคินวาดลงสลายสิ้น สลายสิ้นละฟุ้งซ่านรำคาญปลดลงมาพักที่เข้าขวานิ่งแน่เนื้อคานเนื้อเจ้าจริตหงุดหงิดสามานปลอดโปร่งเพลงปราณปราดวิจิตกิจจามือซ้ายขยับจับจิตขยายขยื่นภาพไว้ตรงกลางปุราวภูมิดวงมณีปัสเมหุมาพุทกลางสมลาไปจางใจมนผ้ากองด้านซ้ายผ้ากองไปด้านซ้ายด้านซ้ายความในยะหมายว่าไม่ผิดเหตุผลไม่ผิดไม่มีทฤษฎีไม่ผิดทิฏฐิตัวตนว่าโอคะท่วมทนมาวิแห้งแรงใจนิ่งไว้ซ้ายมือ ซ้ายมือเราถือเรายึดตะพือตะพึดลอยไปว่างไป อันใหญ่อันงามรูปนามใดๆดังเมฆลอยไหลผ่านจันทร์วันเพ็ญ ยังมีอีกยาวบอกแค่นี้ก่อนนะขอบคุณมากครับคงหมดเวลา
ขอบคุณค่ะ